สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อีกครั้งหนึ่งเราจะมาออกกำลังกายนะคะ กับ Child Safe Thailand Tip Number four เด็กๆควรจะ Active อยู่เสมอนะคะ วันนี้ รีนาเราเจอกันในครั้งที่แล้วแล้วนะคะ วันนี้รีนามีเพื่อนมาด้วย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าดิษลา
น้องดิษลานะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนไป mat ตัวเองเลยค่ะ เราจะเริ่มจากท่า bridging นะคะ นอนลงส้นเท้าอยู่ตรงกับ sit bone นะคะ หรือว่าแคบกว่ากระดูกสะโพกนิดนึงงอหัวเข่าไว้ นอนลงไป ใช่แล้ว ดิษลาเอาส้นเท้าไปหาก้นอีกนิดนึงลูก ใช่ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนะ เราจะเริ่มขยับจากกระดูกสะโพกกดตรงหลังล่างใต้สะดือไปแปะเตียงก่อน แปะเสร็จปุ๊บค่อยๆยกก้นขึ้นมา หายใจเข้าอีกทีหนึ่ง หายใจออกเมลจากหน้าอกลงมานะคะ soft rib ลงมาวางลงจากกระดูกสันหลังทีละข้อทีละข้อ โอเค ไปใหม่นะ หายใจออกโค้งขึ้นมานอนไปค่ะ กดหลังล่างแนบ ทิ้วยกก้นขึ้น ใช่แล้ว หายใจเข้า หายใจออก roll down จากตรงนี้ เอาก้นไว้สูงๆ เอาตรงนี้ลงก่อน ลงลงอ่า ไปใหม่ อีกสี่ครั้ง มองขึ้นเพดานและเฉียงมาข้างหน้าเล็กน้อย และ roll down ลง ใช่แล้ว เก่งมากค่ะ ดีมาก สามทีสุดท้าย ช้าๆ ไม่ต้องรีบ หายใจเข้าตรงข้างบนสุด หายใจออกค่อยๆ เมลหน้าอกลงมาอีกแล้ววางลงทีละข้อทีละข้อ กระดูกสะโพกวางเสร็จปุ๊บกลับไปใหม่ครั้งที่สามไอ้ครั้งที่สี่กดทิ้วยก roll down ลงมา สองทีสุดท้ายค่ะ ระหว่างทำให้หนูรู้สึกว่าหนูยืดหัวเข่ามายาวๆ มายกก้นขึ้น ยาวๆ ตอน roll down ก็ยังยืดหัวเข่ามาดันมือครูอยู่นะคะ roll down ลง ใช่แล้วครั้งสุดท้ายเหนื่อยกันยัง โอเค กลับขึ้นมาทุกคนคุกเข่านั่งบนส้นเท้าตัวเอง ใช่แล้ว จากตรงนี้นะคะ หายใจเข้าเราจะทำหน้าอกตรงๆตัวสูงๆ หายใจออกใช้ขาเนี่ยยกตัวเอาก้นดันไปข้างหน้า ตรงนี้รู้สึกว่าเปิดเปิดหน้าอกผายๆหลังไม่ค่อมนะคะเด็กๆ จากนั้นนั่งลงไปใหม่ และขึ้นมาสองดีค่ะ ไป และสามไปอีก และสี่หน้าอกเปิดเปิดไว้เก่งมาก ไปห้าอีกสามทีหก สองทีสุดท้ายมองตรงไปข้างหน้า ครั้งสุดท้ายกลับขึ้นมา โอเค จากตรงนี้เดินมือไปข้างหน้านะคะ ยกขาขึ้นมาอยู่ในท่านี้ พยายามอย่าแอ่นหลังกัน พยายามอย่าแอ่นหลัง วีนาเอาสะโพกลงมาอีกค่ะ เดินมือมาข้างหน้านิด หนูหนูถอยหลังไปนิด อ่า อย่างนั้นก็ได้ โอเค ก้นไม่โด่งค่ะ ก้นไม่โด่ง ใช่แล้วถูกต้อง ลงมาอีกนิดนึง ตามองไปตรงนู้น โอเค โอเค อยู่อย่างนี้นะ ดึงไหล่ลงนิดนึง ถูกต้อง ลีนา ม้วนกระดูกสะโพกลงนิดนึง ใช่แล้ว จากนั้นเราจะ modify push up กันนะคะ ไม่ต้องเยอะก็ได้ทำที่เท่าที่ไหว แต่ไม่เอาหลังแอ่นนะ งอข้อศอกลงไป แล้วดันขึ้นมา หนึ่ง สอง เก่งมาก สาม เหนื่อยไหม สี่ ไหวเปล่า ห้า ขานี่ติดกัน หก สองทีสุดท้ายเก่งมากเลย ปึ๊บ อ่ะ ระวัง เอาสะโพกมัน อ่ะ อีกทีนึง โอเค จากตรงนี้นะคะ เมื่อยไหม เมื่อย อ่ะ ส่งขาไปข้างหน้าค่ะ โอเค คราวนี้เอามือหันออก สี่สิบห้า องศาชี้มาด้านหน้านะคะ อันนี้หันออกไปอย่างนี้ ใช่แล้ว โอเค มือไว้อยู่ข้างหลังตัวนิดนึงนะคะ หายใจเข้า เปิดหน้าอกให้กว้างๆก่อน หัวไหล่ไม่ห่อนะ หายใจออก ยกกระดูกสะโพกขึ้น ดัน ฟึบ หนึ่ง นั่งลงมา หายใจออก ฟึบ สอง ไป สาม สี่ เด็กๆยังโอเคกันอยู่ไหม ห้า หก สองที เจ็ด สุดท้าย ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อนนะ ยกก้นขึ้นมาอีกค่ะ แปด เร็วๆ สู้ๆ ลีนาไม่ห้อยหัวลงไป เจ็ด ยังไม่ขึ้น ยังไม่ ยังไม่ลง ยังไม่ลง ค้างไว้ก่อน หก ห้า มองตากันไว้ สี่ ยกก้นขึ้นมาอีก สาม สอง หนึ่ง พักได้ ท่าต่อไปชื่อว่า mermaid นะคะ ทุกคนหันหน้ามาทางนี้ ส่งเท้าทั้งสองข้างไปด้านขวานั่งตรงๆ โอเค กางแขนออกรู้สึกฉันตัวสูงๆไว้นะ หายใจเข้าตัวสูงๆ หายใจออกเราจะเอามือขวาเนี่ยวาดเหมือนวาดใส่ลุงใหญ่ๆ ไปด้านซ้าย สำคัญคือ sit bone ด้านขวาจะไม่ลอยนะคะ แปะเหมือนเป็นสมอเรือติดกาวไว้เลย โค้งเอวซ้าย กลับขึ้นมาหายใจเข้า โค้งกลับไปอีกข้างหนึ่ง กลับมาใหม่หายใจเข้า หายใจออกมาด้านซ้ายใหม่ สะโพกขวาไม่ลอยนะคะ กลับมา ไปใหม่สามเหมือนใส่ลุงใหญ่ๆ ใหญ่มากวาดเป็นเส้นโตๆ ไกลๆ ค้างไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนเอวซ้ายจะคอดๆนะ โค้งๆ สะโพกขวาติดพื้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกสะโพกไม่ขยับเลย บิดหน้าอกลงมา เราจะรู้สึกตึงๆแถวๆหลังด้านขวานะคะ หายใจเข้ากลับขึ้นมาใหม่ หายใจออก อีกสองที ดึงให้ไหล่อยู่ห่างหูนิดนึง กลับมา center และโค้งสวนกลับไปอีกข้างหนึ่งอ่ะ จากนั้นสลับขาเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะไปดูให้นะอ่ะกางแขนออกทั้งสองข้าง หายใจเข้าตัวตรงๆสูงๆ หายใจออกค่อยๆวาดสายลุงยักษ์มาด้านขวาโค้ง sit bone ซ้ายแปะลงค่ะ ใช่ จากนั้นกลับขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกโค้งไปด้านซ้าย ดึงด้านขวาลง ตามองตรงไปข้างหน้า จากนั้นกลับมา center ใหม่ หายใจเข้าตัวตรงๆ หายใจออกโค้งมาด้านขวา สะโพกซ้ายเราจะไม่ลอยขึ้นมาเด็ดขาดเลย ไปใหม่ ดีค่ะ กลับขึ้นมาตัวตรง ไปใหม่ สาม สะโพกซ้ายแปะกาวไว้นะ กลับขึ้นมา สวนไปอีกข้างหนึ่ง ขาไม่ลอยมองตรงไปข้างหน้า ข้างหน้าอยู่ จากนั้นกลับมาตรงกลาง ไปด้านขวาใหม่ ไป หยุดอยู่ตรงนี้ สะโพกซ้ายแปะพื้นทุกคน หายใจเข้า มองตรง หายใจออก ค่อยๆหมุนหน้าอกลงไปมองที่แมท สะโพกซ้ายยังไม่ขยับเลยนะคะ กลับขึ้นมาใหม่ หายใจเข้าตามองไปข้างหน้า มองข้างหน้า หายใจออกบิดหน้าอกลงไปใหม่สองดีค่ะ ไปใหม่ หายใจเข้า ดีค่ะ หายใจออกอีกทีนึง ครั้งสุดท้าย บิดหน้าอกลง กลับขึ้นมา โค้งกลับมา center และเคาน์เตอร์กลับไปด้านซ้ายด้วย feel เหยียดยืดด้านขวาไว้นะคะ โอเค อ่ะ หลังจากนั้นเราจะลุกขึ้นมายืนกัน นี่นากลับมา mat นี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวทุกคนเราจะกระโดดกันนะคะ สองขา เวลากระโดดครูอยากให้ใช้สปริงข้อเท้าเยอะๆ อย่างนี้นะ ยี่สิบทีสองขา ขาขวาต่อยี่สิบ ขาซ้ายต่อยี่สิบ โอเค ไปพร้อมกัน นับ หนึ่ง สอง ไป หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขาเดียวขาขวาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมาก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ย้ายไปด้านซ้าย ไปสุดท้ายแล้วเหนื่อยยัง สวยเป้า ไป หนึ่ง สอง สาม อีกสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ไหวไหม ไหวไหม เก่งมาก หยุดอยู่ตรงนี้ เหนื่อย อย่างนั้นเลยเหรอคะ อ่ะ พร้อมกันทุกคน เอาขาซ้ายขึ้นมา มืออยู่ข้างลำตัว จากนั้นจะเตะขาซ้ายไปข้างหลัง ยกมือขึ้น ทรงตัวไว้หนึ่ง ขาไปข้างหลังใช่ จากนั้นกลับมา ไปสอง เก่งมาก นั่นแหละ พยายามมองตรงไว้ จะได้ไม่เซ เวลาเรามองตรง กระดูกสันหลังจะตามสายตาไว้นะคะ ลีนาทำเร็วไปลูก ไปใหม่ ขึ้น มาข้างหน้า ไปข้างหลัง มาข้างหน้า ไปข้างหลัง ดีค่ะ อีกสามที เก่งมาก พยายามทรงตัวไว้ รักษา balance ไว้ ดีค่ะ เด็กๆรู้ไหม เวลาเรารักษา balance แล้วชีวิตเราจะเจออุบัติเหตุยากขึ้นนะ อ่ะ ย้ายไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ขาขวาขึ้นมาบ้าง โอเค เตะไปข้างหลังชูมือขึ้นหน้าอกเปิดเปิดสวยๆ จากนั้นเตะมาข้างหน้า สอง ไป สาม เก่งมาก สี่ ห้า หก สองที เสร็จแล้ว เจ็ด สุดท้าย โอเค
Banana cake.
Banana cake เอาลันก่อน เดี๋ยวทำให้ดูก่อนทีนึงนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ คราวนี้เราจะสกิปกระโดดไปด้านข้าง ฟึบ ขาหนึ่งไปไว้ข้างหลัง หน้าอกกดลงมาส่งสะโพกไปข้างหลังไว้ จากนั้นไปไกลๆ ฟึบ พอเราเริ่มทำถนัดแล้ว ให้คิดถึงการไปด้านข้างใช้ขาตรงข้ามเนี่ยยัน ทิ้งตัวมาด้านข้างเยอะๆ กดหน้าอกลงไปอีก ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ สาม ดี ถูกต้อง ถูกต้อง สองทีสุดท้าย และสุดท้าย เก่งที่สุด อันต่อไปนะคะ ยืนตรงกลางแมทค่ะทุกคน อย่างนี้นะ จากนั้นเราจะ ขาหนึ่งไปด้านข้างย่อ จำได้ไหม หน้าอกชี้ไปข้างหน้า เราจะไม่ชี้ฝั่งนี้นะคะ ชี้ไปข้างหน้า ส่งสะโพกไปข้างหลัง จากนั้นใช้สปริง แล้วก็รวมถึงแรงของขาขวาเนี่ย เด้งกลับขึ้นมา ใช่ ไปใหม่ ขาหมุนออก สี่สิบห้า องศานะคะ ปลายเท้าและหัวเข่าไปชิดทิศเดียวกัน เด้งกลับขึ้นมา อ่ะ นี่นากลับไปอยู่ข้างหน้าใหม่ เราจะไปพร้อมกัน ห้า หก เจ็ด ก้าวเท้าขวา ส่งก้นไปข้างหลัง เด้งกลับขึ้นมาหนึ่ง ข้างละหกที สอง เก่งที่สุด สาม ขาซ้ายตึงค่ะ สี่ กดหน้าอกลง ส่งก้นไปข้างหลังค่ะ ครั้งสุดท้าย กลับมาตรงกลางไปด้านซ้ายบ้าง ก้าวเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศา เอาก้นไปข้างหลังเยอะๆทุกคน ละ สาม ฮึบขึ้นมา สี่ ห้า สปริงเด้งขึ้นมา หก เก่งมาก โอเค จากนั้นจำท่าเมื่อกี้ได้ไหมเอ่ย เราเลี้ยงไว้หนึ่งขา สุดท้ายแล้ว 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 จำได้ไหม เริ่มจากข้างไหนดี ขาขวายกขึ้นมาก่อน โอเค เมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราทำอย่างนี้ ใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะเหมือนเรากำลังจะวิ่ง พอขาขวาเตะไปข้างหน้ามือขวาไปข้างหลัง ฟึบ หลับแล้วเร็วขึ้น ใช่ อีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก เอาไหม ห้า ลืมเรื่องมือไปก่อน เตะไปก่อน เดี๋ยวมือมันมาเอง สาม สอง หนึ่ง ขออีกห้าน่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างค่ะ ไปใหม่ ยกขาซ้ายขึ้น ไป สิบห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่งงนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกห้าที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค จากนั้นค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน เมื่อกี้ขาขวาอยู่ที่พื้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเล่นแท็กกันนะ ใครเป็นก่อน ครูเป็นก่อนละกัน หนีครูกันไว้นะ ไป อึ๊บ มาแล้วนะ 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 เปลี่ยนขามั่ง เปลี่ยนขามั่ง ขาซ้ายบ้าง ขาซ้ายบ้าง จะได้ใช้ให้ถนัดทั้งสองขา ไปแล้วนะ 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 มาแล้ว แตะ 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 โอเคค่ะ เสร็จแล้วทุกคน เก่งมาก ไฮไฟฟ์หน่อย เย้ ลีน่า เย้